มาเบิ่งสภาพน้ำหนองเข็งครับ ตอนนี้น้ำบรรจุเต็มที่ น้ำล้นเอ่อจากลำห้วยมา รวบ ร่วม กับน้ำโคกนะครับ ตอนนี้ไหล ล้น ฝายเต็มที่เลย ข้างล่างกันหนุน ปริมาณน้ำ หลายครับห่างจาก ผิวถนนเนี่ย บ่ถึงเมตรครับ ถือว่าเต็มที่เลยน้ำปีนี้ ส่วนด้านล่างฝายก็ เกือบระดับใกล้เคียงกันครับ นะคือไต่ฝาย ก็ระบาย ได้ดีพอสมควร แต่น้ำเหนือก็ยังหลาย ก็คิดว่าถ้าบ่มีฝนนะครับก็อาจสิทรงโตแล้วก็ลดลงภายในอาทิตย์นี้ เห็นแต่มีพายุมาอีก อาจสิหนักกว่านี้อีกเพราะน้ำเก่าสะสมหลาย ครับ ขอรายงานแค่นี้ครับ